ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างมนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเลเซอร์นะฮะขนาด 60คูณ40 เซนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 80 แม็ก 100 วัตต์นะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มีอะไรบ้าง แล้วก็เครื่องมีลักษณะโครงสร้างยังไงนะฮะแตกต่างกับตัวนี้ยังไง นี่นะฮะ อันนี้ก็ไซส์เดียวกันนะ 60คูณ40 แต่โครงสร้างนะครับ จะแตกต่างกันยังไงบ้างหลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้คือตัว 60 40 นะครับ โมเดล P6040 นะครับผม อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมี chiller นะครับ CW 3000 ปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมระบายความร้อนนะครับผม เสร็จแล้วข้างในนะฮะ control นะครับ control RDC 6445S นะครับผม control ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ใช้ control เดียวกันนะครับ ใช้ control เดียวกัน แต่สิ่งที่ต่างคือนะฮะเราไปดูตรงนี้นะครับ control ตัวนี้เนาะใช้ control เดียวกันนะครับ รูปทรงทุกอย่างเหมือนกันนะฮะแต่ต่างกันที่ขนาดเนาะสิ่งที่ต่างคือนี่ครับ drive นะครับ drive ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มันจะเป็น drive ที่ใช้ขับสำหรับมอเตอร์ไซส์ 57มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ switching ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น switching ที่ใช้สำหรับควบคุมไฟที่มีปริมาณกำลังแอมป์นะครับ สูงขึ้นนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นกันว่าต่างกันยังไงนะตัวนี้กับตัวนู้นต่างกันยังไง เฉพาะจุดนี้นะ วัดจุดต่อจุดเลยนะครับ จุดนี้นะฮะต่างกันยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูนี่นะครับ เรามาดูตรงนี้วัดจุดต่อจุดเลยนะ เมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมฮะมันจะมี switching power แล้วก็ control ที่วางเป็นระเบียบอีกแบบหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็จะเป็น switching ตัวเล็กนะฮะ power supply ก็จะเป็นคนละตัวนะฮะตัวนี้60 วัตต์นะครับ maximum 60 วัตต์ ตัวนู้น maximum 100 วัตต์นะครับผมนะแล้วก็ control เป็น control เดียวกันนะครับนะฮะส่วน drive เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็น drive เล็ก drive เล็กใช้ควบคู่กับมอเตอร์ไซส์ 42มิลลิเมตรนะสำหรับรุ่นมอเตอร์ drive ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีฟิลเตอร์เหมือนกันนะฮะสวิตช์อะไรเหมือนกันนะสวดทรงเนี่ยเห็นไหมสวดทรงตรงเนี้ยเนี่ยดูดีๆนะฮะไปดูตัวนี้ นี่นะครับ มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ มันเหมือนกันหมดนะฮะแต่โครงสร้างเครื่องนี้จะกว้างกว่านะฮะเครื่องนี้โครงสร้างหลักนะฮะวัดจากนี่ไปถึงนี่ครับโครงสร้างตัวนี้จะกว้างกว่า 5 เซนนะกลับมาดูนี่นะฮะสิ่งที่แตกต่างกันนะ อันหนึ่ง switching อันที่สอง driver นะฮะที่มันต่างกันชัดเจนมากนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่า driver นี่นะฮะ driver ตัวนี้นะครับ M542C นะ driver ตัวนี้มันจะใช้คู่กับมอเตอร์ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม มอเตอร์มันจะใหญ่ แล้วก็อัตราทดเฟืองของมันอ่ะจะเป็นคนละอัตราทดเฟืองกับเครื่องนู้น นี่เรามาดูนี่เห็นไหม สิ่งที่มันต่าง นี่นะฮะมอเตอร์เครื่องนี้แค่นี้เองอัตราทดเฟืองคือทดตรง นะฮะทดตรงใส่มอเตอร์เลยนี่เป็นสายพานมานี่เลย อันนี้คือราง12มิล นะแต่ ตัวนี้ เห็นไหมฮะอัตราทดเฟืองครับเขาจะทดผ่านเฟืองมา2ชั้นนะฮะ เสร็จแล้วสายพานก็จะเป็นสายพานขนาด15มิลลิเมตรนะครับผมรางที่ใช้นะฮะเป็นรางไฮวิน ขนาดความกว้าง15มิล นะฮะลูกปืนนะฮะนี่ลูกปืนข้างล่างจะเป็นลูกปืนไฮวิน มอเตอร์ใช้มอเตอร์ตัวของลีดชัยนะครับผมเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้าแล้วนะฮะ เซ็นเซอร์ไฟฟ้า นู่นนะฮะเห็นมอเตอร์อีกตัวหนึ่งไหมข้างล่าง นะฮะ ตอนนี้นะฮะถ้าเป็นเครื่องไซส์เนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์ขนาดไซส์57มิลลิเมตรกันนะครับผม แล้วก็หัวกระบอกนะครับผม หัวกระบอกตัวนี้นะฮะมันจะใช้กระจกเลนนะครับโฟกัสเลนนะฮะ ใช้โฟกัสเลนเบอร์20มิลนะฮะระยะโฟกัส 63.5 นะครับผม ขนาดกระจกโฟกัสเลน20มิลระยะโฟกัส 63.5 แล้วก็กระจก mirror หรือ reflect ที่เราเรียกกันตัวนี้ จะใช้กระจกของโมนะครับผมความโตก็คือ 25.4 นะฮะ ก็คือ1นิ้วตัวนี้1นิ้วนะ 25.4 หรือบางคนก็เรียก25มิลนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูความต่างมาดูฝั่งนี้ เนี่ยครับ ราง12มิลสายพานนะครับสายพานเบอร์9มิลนะครับผม ระยะอัตราทดเฟืองไม่เหมือนกันนะครับอัตราทดเฟืองจะไม่เหมือนกันสเกลของเครื่อง2เครื่องจะไม่เท่ากัน แล้วก็ limit ก็จะเป็น limit ตอกแตกนะนี่เห็นไหม limit ตอกแตกเนี่ยทั้ง x ทั้ง y กระจกที่ใช้จะเป็น reflect ขนาด20มิลนะฮะเป็น reflect ขนาด20มิลแต่โฟกัสเลนข้างในจะเป็นโฟกัสเลนขนาด12มิลระยะโฟกัส 50.8 นะครับผม ถามว่าอย่างเครื่องนี้ กับเครื่องนู้นเครื่องไหนแกะคมกว่ากัน ต้องเป็นเครื่องนี้นะฮะแกะคมกว่า เพราะว่าหลอดมันเล็กนะฮะกำลังวัตต์น้อยการจ่ายจุดออกมาจะจ่ายจุดออกมาได้เล็กกว่าหลอดใหญ่อย่างตัวเนี้ยมันกำลัง50วัตต์ของหลอดเลเซอร์50วัตต์ ตัวนู้นจะเป็นกำลังของหลอดเลเซอร์100วัตต์นะฮะจุดที่ยิงออกมาใหญ่กว่ากันแน่นอนนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังว่าไอ้หลอด100วัตต์ใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวช่างแจ็คเขาจะถอดหลอดให้ นะฮะ ดึงออกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้หลอด100 วัตต์ใหญ่แค่ไหนแล้วก็หลอด50 วัตต์ใหญ่แค่ไหน นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดู นี่นะฮะความโตของหลอดนะครับหลอดโตขนาด80 มิลลิเมตรนะครับผมความโตของหลอด ยาว80 มิลลิเมตรแล้วก็ความยาวของหลอดนะครับ145 เซนติเมตรนะครับผม145 เซนติเมตร จะเป็นหลอดนะฮะขนาด100 วัตต์นะฮะ80/100นะให้เราเรียกว่าเป็น80 วัตต์ก่อนนะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น reflect ขนาด25 มิลนะครับเห็นโครงสร้างใช่ไหมฮะโครงสร้างของ reflect โครงสร้างของตัวยึด reflect นะครับ มันจะแข็งแรงนะครับมากกว่าตัวเล็กนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะฮะตรงนี้นี่เห็นไหมฮะด้านล่างตรงนี้ เป็น pattern เดียวกันกับเครื่องนู้นนะ เป็น pattern เดียวกันกับเครื่องนู้นเลย เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่เราดูหลอด100 วัตต์แล้วเดี๋ยวเราไปดูหลอด50 วัตต์กัน นี่ครับหลอด50 วัตต์ ตัวนี้คือหลอดสเปค50 วัตต์ความยาวนะครับ80 เซนติเมตรนะครับความโตก็คือ52นะครับมิลลิเมตร นะความโตคือ52 มิลลิเมตร แล้วก็ด้านหลังเห็นไหมฮะนะเหมือนกันหมดเลย ตัวนี้สเปคเริ่มต้นตัวนี้เราจะใช้ปั๊มน้ำนะฮะเป็นปั๊มแช่นะฮะ เป็นปั๊มน้ำแช่แล้วก็มีปั๊มลมเหมือนกันอะไรครบเหมือนกันทุกตัวนะครับผม นี่คือความต่างที่ชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่ง นี่นะฮะที่ยึดเห็นไหมฮะที่ยึดตัวเล็กจะเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ เราไปดูตัวนู้นนะ นี่ครับ เมื่อน้ำหนักมันเยอะขึ้นนะมันจะให้ความแข็งแรงที่มากขึ้นนะครับ มันจะมีเฉพาะในรางที่เป็นรางใหญ่ ก็คือราง15 มิลตัวนี้นะขึ้นไปแล้วก็ตัวราง high speed ที่ผมไปส่งก่อนหน้านี้ ถึงจะได้ clamp แบบนี้ไปนะครับผม มาต่อครับทีนี้มีลูกค้าถามนะครับว่า เครื่องตัวไหนที่ใช้ร่วมกับโรตารี่ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ตัวนี้นะครับเป็นโรตารี่ขนาดใหญ่นะครับเป็นตัวอุตสาหกรรมเลยนะ ตัวนี้เป็นโรตารี่ขนาดใหญ่เป็นตัวอุตสาหกรรม มอเตอร์ที่ใช้นะครับเป็นมอเตอร์ไซส์57นะครับของดีชายเช่นเดียวกันครับมอเตอร์ไซส์57ก็ต้องตรงกันกับ นี่ฮะมอเตอร์ที่ใช้กับเครื่องนะครับ ที่เครื่องใช้งานอยู่แล้วนะครับ การเลือกนะฮะเลือกซื้อนะฮะ เราดูว่ามอเตอร์ของเรานะครับที่ใช้อยู่นะครับเป็นไซส์อะไร แล้วเราไปเลือกซื้อ นะฮะตัวโรตารี่ก็ให้เลือกซื้อตามไซส์ที่เรานะฮะมีอยู่แล้วเนื่องจากว่า มันจะมาสัมพันธ์กับไดตัวนี้ครับนี่ครับไดตัวนี้ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนไดเพิ่มนะครับเป็นตัวที่3นะครับผม เราก็ใช้ตัวแกน Y นะฮะควบคู่หรือควบคุมได้เลยนะครับผมไม่ต้องนะครับไปเพิ่มไดเนื่องจากว่ามอเตอร์เป็นไซส์เดียวกันกับ driver นะครับผม ขนาดแอมป์ที่เขาคำนวณมาเท่ากันในการตั้งค่าไว้นะครับผมเราไม่ต้องนะครับไปเพิ่ม ไดแยกต่างหากครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ เรามาดูนี่ นี่นะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะฮะ มอเตอร์ของเครื่องนะฮะเลเซอร์เป็นไซส์57นะ เป็นไซส์57แต่เราอยากจะใช้โรตารี่ไซส์เล็กแบบนี้ใช่ไหมครับ แสดงว่าคุณต้องมี1 driver ตัวนี้นะฮะอีก1ตัว มาวางตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะครับเพื่อให้สายไฟมันโยงหากันได้นะฮะ ต้องมีไดไซส์นี้ครับ เพิ่ม1ตัว นี่ครับต้องเอาไดฮะไซส์ตัวนี้นะครับผม ขนาดนี้แล้วก็ปรับแอมป์ปรับวัตต์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะใช้กับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมฮะมอเตอร์ต่างกันไหม เห็นไหมฮะนะมอเตอร์มันต่างกันเพราะมันกินกระแสแอมป์ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไดต้องเป็นคนละตัวกันนะครับผมหรือไม่ก็คือตัวเดียวกันที่ปรับกระแสแอมป์กระแสวัตต์ลงมาให้ได้ ในการใช้งานพอดิบพอดีนะครับผม นี่นะฮะ ก็คือ องค์ประกอบ แล้วก็ รายละเอียดนะครับว่าเครื่องแต่ละเครื่องนะครับ เป็นไซส์ไหนบ้าง นะฮะระหว่างราง15มิลเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ราง12มิลเป็นแบบนี้ หัวของราง12มิลเป็น anodize แบบนี้นะครับผมอลูมิเนียม anodize มานะครับผม แบบนี้โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ พอเป็น ไซส์15มิลโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้ องค์รวมนะมันใกล้เคียงกันนะครับเหมือนมุมมองอ่ะมันใกล้เคียงกันแต่ใน detail นะครับมันคนละตัวกันนะครับ การวางตำแหน่งนะครับนี่ฮะการวางตำแหน่งมันวางไม่เหมือนกันกับเครื่องนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซ็อกเก็ตนะฮะเขาเอาไว้เสียบใช้กับโรตารี่ตัวนี้นะครับผม แบบนี้ นี่นะฮะ นี่ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้เสียบลงไปแทนแค่นั้นเองครับโรตารี่ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เครื่องนี้ก็ต้องใช้โรตารี่รุ่นนี้นะครับ มันจะได้สัมพันธ์กัน นะฮะเห็นไหมฮะโครงสร้างด้านข้างปิดนะ เห็นไหมฮะมันเป็นโครงสร้างด้านข้างปิด แต่ถ้าเป็นเครื่องนู้น ถ้าเป็นเครื่องนี้โครงสร้างด้านข้างมันเปิดเห็นไหมฮะมันเปิดโล่งไปหมดเลย คือมันคนละ โครงสร้างกันนะครับแต่มุมมองมันมองเหมือนกันนะครับผม นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่ อยากนำเสนอแล้วก็อยากจะอธิบายนะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะเครื่องไซส์เดียวกันไซส์60 วัตต์ เอ้ยไม่ใช่โทษที บางคนบอกว่าเครื่องขนาดเดียวกัน60คูณ40ทำไมราคาของเครื่องนี้ กับราคาของเครื่องนี้ช่างต่างกัน มากมายซะจริงๆ นี่คือโครงสร้างหลักนะครับ หรือรายละเอียดหลักๆ detail หลักๆเลยนะครับ ว่าสิ่งที่ต่างต่างกันยังไงนะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าอยากรู้ถ้าอยากจะเข้าใจหรือว่าอยากจะ เห็นตัวจริงนะครับ มาดูได้นะครับที่ร้านของผมนะครับ ไทยเลเซอร์นะครับ แวะเข้ามาพูดคุยหรือ ทักทางไลน์ตัวนี้นะครับ มาสอบถามก่อนนะฮะ เรื่องประสบการณ์การดูแลลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผม 20 ปีไม่ทำให้เสียชื่อแน่นอน ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งเครื่องนี้กันก่อนนะครับ ผมต้องเอาเครื่องนี้ขึ้นรถแล้วก็ไปส่งก่อน ส่วนถ้ามีนะฮะ เครื่องเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ใหม่นะครับ เพราะมันไม่ทันจริงๆ เครื่องนี้ก็ไปที่โคราชนะครับ ไปวันจันทร์นะครับ ติดตั้งวันจันทร์ ที่โคราชของคุณจิ๋วสติ๊กเกอร์นะครับผมจิ๋วสติ๊กเกอร์ ตัวนี้ก็ไปที่ นนทบุรีนะครับผมไปเขตนนทบุรีวันนี้นะครับ ส่งช่วงเที่ยงนี้ครับ น่าจะทันอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง เชื่อมนะฮะเครื่องเชื่อมจิวเวลรี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวนะ น่าจะส่งภายในอาทิตย์หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ 90คูณ60 อันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับเครื่องนี้นะครับ นะเป็นเจ้าของเดียวกันกับเครื่องนี้ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกัน ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอมาให้ชมเรื่อยๆนะฮะ ส่วนใครที่มีงานตัดนะครับ CNC router ตัดแผ่นพลาสวูดแผ่นไม้แผ่นอะคริลิกนะฮะที่จะใช้ CNC router ตัด ผมมีตัดแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเอามาตัดนะ มาได้เลย ลำโพงบลูทูธนะครับ รับตัดงานตามแบบของท่านเลยนะครับ ทั้งเลเซอร์ทั้ง CNC นะ ผมรับตัดอยู่ มาได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเอาอันนี้คือเอาไว้ซ่อมนะฮะเก็บไว้ซ่อมก็เช่นเดียวกันกับเครื่องนู้น น่าจะใช้เวลาซ่อมนานอยู่นะครับผมก็เอาไว้นี่ก่อน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกด ติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกคนทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆนะครับผม มีเรื่องสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวช่างมนจะรีบตอบกลับโดยเร็วทันทีนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ หนึ่งสองสาม ยัง แคบมากมองไม่เห็น
ไม่แคบ 0.6 นั่นน่ะ
หนึ่ง สอง สาม
<laughs>